านๆแล้วถึงจะอ่า ทำ ทำทีนึงอย่างนี้น่ะ มันจะโอเคกว่านะ ยิ่งต้องเฝ้าแม่เนาะอยู่กับแม่น่ะ เข้าใจเลยนะว่าสองเลขเพราะว่าป้าตู่ก็ทุกวันนี้ก็ อยู่กับแม่เฝ้าแม่นะ ทุกวันนี้นะก็คือเฝ้าแม่ <coughs> น้ำมัน เราจะไม่มีเวลาไปเว้นหาใครหาใครเลยอ่ะ เอาตามความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าต้องดูอยู่กับแม่อยู่กับแม่ตลอดแล้วแม่ก็ไม่ให้เราเปิดเสียงดังด้วยนะ เปิดพงเปิดเพลงเนี่ยเปิดไอ้ฟังเพื่อนอ่า เพื่อนไลฟ์น่ะ แม่ก็จะบอกว่าผ่อนเสียงผ่อนเสียง เราก็ต้องได้ผ่อนเสียงใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น เข้าใจเข้าใจเลยว่าเออ เป็นยังไง ค่ะทอดปลาไปวัดค่ะนะคะขอบคุณทุกคนเด้อนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ว้ายทำไมเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำให้น้ำตาลมันละลายก่อนแล้วก็ ทุบลง ทำเสร็จหมดแล้วนะ มีไข่ต้ม มีไข่ต้มนะคะ มีไข่ต้มมีปลาทอดแล้วก็มีอ่ะ ถั่วดำนะคะแล้วก็ขนมไม่รู้ว่าไปกันกี่คนทำไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่า แต่ละคนก็ตอนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้บอกว่าจะไปกันไปกันนะคะแต่ตอนเช้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะยังไง ก่อนนอนพูดอีกแบบนะ หลังหลังจากตื่นนอนก็เป็นวันใหม่ก็เป็นอีกอีกอีกแบบนึงนะคนเรา ก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อลูกหลานสักเท่าไหร่ เราก็เลยไม่กล้าจะเตรียมของเยอะเนาะ ว่าจะไปกันกี่คนกันเนี่ยก็เลยเอาแค่สามอย่างแล้วนอกนั้นก็จะเป็นขนม ถ้าเป็นผู้เฒ่าทั้งหลายเนี่ยผู้ใหญ่ก็เออโอเค แต่ถ้าเป็นเด็กนี่ก็มันก็ไม่ได้นะเด็กนี่คือสามสิบขึ้นนะ เด็กวัยรุ่นที่บ้านนี่คือสามสิบขึ้นนะ พระเยอะวันนี้น่ะ วันนี้น่ะพระเยอะนะคะพระเยอะ วันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าก็ได้ว่าแม่แม่น่ะจะไปด้วย แม่จะไปด้วยต้องไปแต่เช้าอีกเพราะว่า ต้องเอาเอ่อไม่รู้ว่าต้องเอาเอารถเข็นไปหรือเปล่า แม่จะไปไม่ไม่รู้ว่าต้องต้องแบบไหน เพราะเผื่อจะเอารถออกนั่งรถเนาะ นั่งรถไม่รู้ว่าเพื่อนแล้วจะรถ ถ้าหลานถ้าหลานตื่นทันก็จะนั่งรถอีกคันหนึ่ง ถ้าไม่ทันก็นั่งรถอีกคันหนึ่ง รถสูงก็นั่งไม่ได้ต้องเป็นต้องเป็นนั่งรถเก๋งอย่างเดียวนะ นั่งรถกระบะนี่นั่งไม่ได้ แต่ที่จริงอะนั่งรถกระบะนะมันนั่งรถสูงนะเนาะ มันจะโอเค มันจะไม่ร้อนทุกคนก็จะบ่น ก็จะบ่นกันไปแล้วไม่อยากจะนะอ่ะสวัสดีค่ะเจอกันแล้วเจอกันแล้วขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ ใส่บาตรปกตินี่แหละค่ะ ใส่บาตรปกติ อ่า แล้วก็คนใส่บาตรเยอะมากนะคะที่ห่างจากบ้าน Patu สองกิโล วัดนี้น่ะใกล้กับวัดที่ Patu ไปใส่บาตรทุกวันนะคะวัดนี้น่ะแค่สองกิโล เป็นวัดป่านะ เป็นวัดป่า อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ มันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งประมาณสองกิโลนะคะ ไปแป๊บเดียวก็ถึง วัดดังนะเป็นวัดดัง วัดเกจิอาจารย์สายพระอาจารย์มั่น เหมือนกัน จะโยงกันเพราะว่าอยู่แถวๆนี้ก็จะก็จะเป็นอ่า อ่าของพระอาจารย์มั่นกันเนาะ สายนี้นะคะ กดไฮไลท์